หวาน ถ้าทั้งกระจายช่างเถอะแล้วจะได้รำถวายอีนั่งหนาว่าเฮ็ดของดี ให้เป็น สิริมงคล กำลังทางเหรียญมันว่าลูก เหรียญองค์พระถังกระจาย ถามว่าลูกหลานบูชาไปพ่อ มันสิดีว่าดีจังไร คันว่าดีคันว่าอุ้มทองง่ายๆว่าไว้ให้ลูกให้หลานนะ ให้แตกกระจายไปทั่วโลกแล้วลูกเด้อพระถังกระจาย ชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินมีทอง ว่าอึดอยู่อึดกินผู้ใดบูชาไปว่าอึดอยู่อึดกินแต่เวลาเอาเหรียญมาต้องเอามาให้พ่อก่อนนะ เดี๋ยวพ่อจะเฉือดให้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะเป่ามนต์ไทย มนต์หยังพอมนต์เอามาหาเรารวยเหรอพ่อว่าท่าน ไม่อยู่นั่นละไม่ต้องชอหรอกไม่ต้องชอรู้จักไหมคำว่าไม่ต้องชอไม่ต้องถาม เดี๋ยวพ่อจะทำให้ดูหรอก ไม่วิธีก็แล้วกัน ลูกร้านบูชาไปก็จะได้โชคได้ราบได้โชคได้หวานให้เงินแตกว่างามงามงามเพื่อพระรังแตกแตกงามงามก็จะกระจายกระจายมาหาลูกค้าหวาน มีแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งค้ำคูณ เพราะว่าลูกหลานได้ชื่อได้ทางไหมลูก แต่คุณทำบ่ได้ก็ชาวนาได้ทาง ทางวัดทางว่าทางพุทธสถานอนุรักษ์ไว้ชั่วลูกชั่วหลาน พ่อแม่ตายไปก็ยังเหลือ ห้อยตีนห้อยมือให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ถือทอดต่อไปแล้วลูกเด้อ กำลังทำกำแพงวัดยังไม่เสร็จนะลูกเนาะจึงนั่งหลาว่าร่อห้อไปเรื่อยๆพอให้ไปเรื่อยๆว่าไงประตูโขงยังไม่ได้เลย สงสัย ไอ้จ่อยพ่อจะได้เป็นเจ้าภาพอยู่ละมั้ง
สา
ไอ้จ่อยพ่อ
ธุสาธุแม่นอีหลีเด้อ
เพราะว่าจะมีโชคเข้ามาแล้วเนี่ย
โดยขนาด
สงสัยรับปากพ่อไหม
รับปากครับ
โอเคได้เลยนะ
ครับผม
โอเคอ่ะ
โดยขนาด
ถ้านั้นจัดไป3 ใบ <laughs> ขัดไงจัดไป3 ใบวะค่ะ
โดยขนาด สาธุ
เอาได้รู้จักลูกได้รู้จักได้จริง ร่วมทางไปรับกันนะลูก ได้แล้วก็ร่วมทางไปรับกันคือเก่าแล้วลูกเนาะหลายสิ่งหลายอย่างที่พ่อผ้าทางผ้าแปลงใช้บุญพ่อเอฟทีทางไกลทางใกล้ทางต่างประเทศ ขี่นกมากกับวิ่งขี่เครื่องบินมากกับวิ่งขี่จรวดมากกับวิ่ง อยากมาเร็วกับขี่จรวดอยากมาช้ากับขี่เครื่องบิน อยากนอนบ้านขั้นขากับขี่จักรยานมากอะไร ร้ายผู้ร้ายคนลูกหลานพ่อ มีทุกสีผิวนะ มีผิวดำผิวขาวผิวดอนผิวแหล่ ผู้หายผู้งามไม่หมด มีทุกสภาพผิว ได้ว่ากราบคารวะพอได้ว่าอธิษฐานจิต จากว่าเฮ็ดว่าถามนะลูกเนาะด้วยใจเป็นกุศลลูกหลานก็ได้ อยากเฮ็ดอยากถาม อ่ะพ่อกะ สิช่วยลูกช่วยหลานเนาะลูกเนาะ แต่ว่า มันไม่แต่อีกแล้วว่ะ แต่ว่าบางเทื่อบางที่ บุญเข้ามาว่าท่านหอดแล้วลูกเนาะอย่าฟังชื่อหลาย
โดยขน้อย
มาหลายบางเทื่อบางที่ ขั้นบุญเข้ามาถึงพอที่พักดันเข้าไปแล้วลูกเนาะ เอากระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นว่าอยากซื้อกระทือว่าอยากขายก็ต้องขาย
โดยขน้อย
ผู้อื่นถือว่าอะไรกูชื่อใจถือไปว่ามันเป็นจังทันนะ ง่ายสิหายมันเป็นจังทัน เพราะฉะนั้นพิจารณาด่วน พิจารณาด่วนค่าเติมน้ำมันนะลูกนะ
โดยขน้อย
ไม่ผิดแปลกแหวกแนวแน่ ของแท้100% น้ำมัน100% บ่แม่นน้ำซื่อๆได้น้ำมัน100% ได้ทุกดอกใจเย็นใจเย็น เฮ็ดจังไรก็ได้ นั่งอยู่ว่ายังไง นั่งอยู่จังสิยังไงเรื่องหาไหวมั้ง ขนาดนั่งอยู่เลย
แม่นอีหลีล่ะปู่
เป็นหายอยู่ไรมาลูก
นั่งอยู่ซื่อก็ได้เว้ย
นั่งอยู่คือกับมีคนเอามาชงอย่างว่าหาไหวแปลกคือไร
ปูนั่น
ขนาดนั่งซื่อๆไร
ว่านลืมชัดน้ำมะพร้าวปู
ฟ้ามาไหนเรื่องหรอคนมาเรื่องเอง ที่ข้านถาม เขานัดบอสเถอะ โอ้เราได้เสียง
ว่าเป็นตัวแล้วมันที่หาเนาะปู
จับหัวใครเวิ้งลูกเวิ้งยังไม่ตาบอกว่า ต้มบีละ ท้าใจว่า ผู้รักคนผู้จักเราทำถือ ทำถือไม่อยากบอกใคร อยากขายหน้าขายตาแล้วครับ ผู้จักว่าเรานะ ไม่บอกก็รู้ ไม่บอกก็หู ไม่อยากให้หูก็เห็นคือเก่าทุกสิ่งทุกอย่างพ่อรู้ เพียงแต่จะให้พูดหรือไม่ให้พูดแค่นั้น อดมาได้บ่ อดมาได้ อดมาได้ว่าฉัน ว่าถึงว่าบอกใครอดมาได้ว่าฉันนี่ ที่ตายเขาเมื่อคืนอดมาได้ กูจักว่าเป็นน้ำไผ่เป็นน้ำพอน่ะนะ
อยู่ซื่อก็ออกปากกันเนาะปู่
พี่ออกปาก มาคักมากนะพี่ออกปาก
แม่นอีหลี
ไม่มีใครถามพูดมาทำไมเนาะ แปลกไหมน่ะ คักไหม
เสียต้นเงินถวายปู่กัน
ว่าเห็นมาได้แล้วพอนั่งต่อ มันคักมาไงเราอีพอเอ้ยเสียงไปได้เขาว่า โกหกใครโกหกได้แต่อย่ามาโกหกพ่อนะพ่อรู้พ่อเห็นเนาะ
พ่อมาโดดบันได
คักแม่เนาะอีพ่อคักแม่ว่าทัน
น้องไปเติม
ว่า
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อเติมน้ำมันน้ำมัน
จ้าปู่
เอาไหนมันมาก่อนกันละปู27กับ30
ถามทีมงานถามทีพนะ มันเสียงหลายตัว
30 มันมากกว่านะปู
ถามทีมากก่อน
ยิ้มแล้วรวยได้ไปเติมน้ำมันน้ำพอแขกแล้ว
เติมเลยใครอยากได้นะ ถ้าไม่อยากจูงรถนะก็เรียกไปเติมถ้าใครไม่เติมแล้วจูงแน่
เช้านี้เลย
จูง
แล้วก็ตายแน่ตายแน่
ครับ
แต่เติมน้ำมันแล้วไม่ตายนะ ยังมีลมหายใจ
ครับ
เข้าใจวะ
ครับผม
นั่นแหละเติม94 บาท94ไปกลับได้ถ้าเติม95ว่าได้ปิดกันแล้วแต่ สุดท้ายแต่เติม93 no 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 ได้แค่นี้แหละ เอาให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเนาะ
ครับ
ให้อายุวันนะสุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สู้ขึ้นให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากมือแรงแห่ตรงขึ้นน้ำกันได้
ครับ ครับ ครับ
สาธุ
พ่อจะมารับเอานะ
สาธุสาธุ
อามาก็อยู่ไม่แห้งแล้วลูกแล้ว
ครับ
เฮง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 ค่ะ
เฮงๆ
ค่ะจั่งใดก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะจ้าจ้า
อื่นจะเล่มมาเด้อ
ค่ะจั่งใดก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ
อะไรคือกับ ถ้าเกิดมันบ่แม่นมันพระมันก็
บัวครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเงินไหลนองทองไหลมาเนาะค่ะเนาะค่ะให้สุขๆหวานๆร่ำๆรวยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ขึ้นมาเลยครับแม่ขึ้นมาเลยครับ